ที่นี่ใช้ท่อเมนหลักนะครับก็คือท่อ2นิ้วใช้ระบบสปริงเกอร์หมุนรอบตัวเองก็คือระยะ4 คูณ 4 เมตร หลักๆเลยเจ้าของก็คือจะปลูกมะละกอนะครับเรียกว่าปลูกมะละกอพันธุ์แขกนวลแล้วก็จะปลูกพริกแซมในอีกส่วนหนึ่งของแต่ละจุดแต่ละจุดระยะห่างนั้นยังไม่แน่นอนแต่ทางทีมงานเราได้รับโจทย์มาก็คือติดตั้งระบบสปริงเกอร์ หมุนรอบตัวเองแบบ360องศาระยะห่าง4 คูณ 4 เมตรในเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ4ไร่อยู่ในขณะนี้นะครับ ท่านผู้ชมครับเช้านี้เป็นเช้าของวันที่ 4 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2563 กับบรรยากาศที่หน้างานอยู่ที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬกับหน้างานของเช้าวันนี้ในท่ามบรรยากาศที่เรียกว่าฝนตกทั้งคืน นะครับเมื่อฝนตกทั้งคืนเนี่ยอุปสรรคของเราก็มากมายพอสมควรทีเดียวแต่ทีมงานลุยถึงไร่ไปถึงสวนของเราก็ไม่ท้อนะครับถึงดินจะแฉะยังไงก็ต้องลงมือทำตอนนี้ก็กำลังติดตั้งสปริงเกอร์แต่ละจุดแต่ละจุดในการวางท่อสปริงเกอร์เข้าแต่ละแถวแต่ละแถวนะครับส่วนที่นี่เจ้าของสวนมีโครงการที่จะปลูกก็คือมะละกอแขกนวลแล้วก็พริก แล้วก็ต้นไม้ยืนต้นอีกบางส่วน ตอนนี้ทีมงานก็ใช้ระบบสปริงเกอร์ 360 องศาหมุนรอบตัวเองนะครับระยะห่างของสปริงเกอร์แต่ละตัวก็คือ4 คูณ 4 เมตร กับการทำงานอยู่ในของเช้าวันนี้นะครับเราเก็บการดำเนินงานการทำงานหน้างานเอามาฝากให้ท่านผู้ชมได้ดูกันนะครับ ท่านผู้ชมครับ ทีมงานลุยถึงไร่ไปถึงสวนเช้าวันนี้เป็นเช้าวันที่ 5 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2563 เรายังอยู่ที่หน้างานนะครับที่อำเภอเซกา จังหวัดบึงกาฬกับการติดตั้งระบบน้ำในสวนแห่งนี้ เช้าของวันนี้เป็นเช้าของวันที่ทีมงานตั้งถังพักน้ำขนาด 2,000 ลิตร 3 ใบ แล้วก็ตั้งปั๊มนะครับในตั้งแต่เช้าฝนตกทั้งคืนครับเมื่อคืนนี้เป็นอุปสรรคพอสมควรแต่ทีมงานเราก็ดำเนินงานมาได้ด้วยดี การติดตั้งปั๊มตัวนี้เป็นปั๊มขนาด 3 แรงหน้า 2 นะครับไฟ 220 โวลต์ โดยการใช้น้ำจากบ่อบาดาลเข้ามาใส่ถังพัก แล้วก็ปล่อยใช้ระบบปั๊มอีกทีหนึ่งมาเป็นตัวขับแรงดันของสปริงเกอร์แต่ละโซนแต่ละโซนนะครับ ตอนนี้ทีมงานก็กำลังทำจุดที่จะเอาน้ำจากถังข้างบน นะครับ ลงมาใส่ถังพักข้างล่างอีกทีหนึ่งเรียกว่าใช้ถังควบคู่กันไป บางคนเห็นหอถังสูงๆอย่างนี้ถามว่าทำไมไม่ใช้หอสูงทีเดียวเลย การใช้ถังพักน้ำขนาดหอสูงนะครับ ถ้าเรามีหอเก่าอยู่แล้ว มันก็ได้ประโยชน์ก็คือ น้ำจากข้างล่างลงมาช่วย แต่ถ้าเราน้ำจากเนี้ยปล่อยลงไปเนี่ยปลายๆนะ น้ำแทบจะไม่ถึงแล้วครับเพราะน้ำยิ่งยุบเนี่ยแรงดันมันก็ยิ่งน้อยลงไปนะครับ เมื่อแรงดันยิ่งน้อยลงไป การส่งน้ำมันก็เกิดอุปสรรคและปัญหาก็คือน้ำไปไม่ถึงปลายสวนนั่นเอง ตอนนี้ก็เริ่ม ทำจุดปล่อยน้ำเข้าถัง 2,000 ลิตรแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับช่วงบ่ายวันนี้เป็นช่วงบ่ายของวันที่ 2 กรกฎาคม ปีพุทธศักราช 2563 ทีมงานลุยถึงไร่ไปถึงสวนนะครับ ยังอยู่ที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬอยู่ในขณะนี้ กับการติดตั้งเดินระบบน้ำในสวน แบบปลูกผสมผสานนะครับระยะห่างของสปริงเกอร์ก็คือ 4x4 การดำเนินงานวันนี้เป็นการดำเนินงานของช่วงบ่าย ตอนนี้ท้องฟ้ามืดครึ้มมาเลยนะครับทีมงานวันนี้ก็มากันไม่เยอะเพราะเริ่มจะลงนากันแล้วฝนตกดีมาก ทีมงานเริ่มลงไร่เริ่มนากันแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับช่วงนี้เป็นการเดินท่อเมลัก บริเวณขอบริมเหมืองนะครับ จะมีความยาว ทั้งหมดประมาณ300 เมตร นะประมาณ320 เมตรรอบไปเลยนะครับตอนนี้ทีมงานก็เริ่มเดินท่อเมนขนาด2นิ้ว แล้วก็กระจายท่อ1นิ้วไปตาม ขอบคันที่ ระยะของสปริงเกอร์จะเป็นสปริงเกอร์หัวหมุนรอบตัวเอง360 องศา ระยะห่างอยู่ที่4 เมตรต่อตัว4 เมตรต่อจุด4 เมตรต่อจุด จ่อยว่าอะไรตัว
อะไรวะเนี่ย
4 เมตรต่อจุดนะครับ
ตัวนั้นถึงได้ขุดมาอยู่
ทั้งหมดจะอยู่ที่80 ตัวนะครับสปริงเกอร์80 หัวครับ ตอนนี้ทีมงานก็เริ่มแบ่งเป็นจุดๆๆของแต่ละจุดแต่ละจุดที่มีความยาวถึง300 กว่าเมตรในขณะนี้ เรายังอยู่หน้างานนะครับอยู่ที่อำเภอเซกาจังหวัด บึงกาฬอยู่กับการติดตั้งระบบน้ำระยะห่าง 4x4 360 องศาสปริงเกอร์หัวหมุนรอบตัวเองนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือรายการลุยถึงไร่ไปถึงสวนตอนนี้ทีมงานของเราก็เริ่มวางท่อเมนนะครับริมขอบ เหมืองนะครับหรือริมขอบห้วยที่ทางเจ้าของสวนขุดร่องกลางระบายน้ำเอาไว้แล้วก็ฝั่งโน้นก็จะอยู่ที่อีกส่วนหนึ่งที่ทางทีมงานเรากำลังติดตั้งระบบน้ำเช่นเดียวกันโดยการวางท่อเมนจะมีความยาวทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ300ถึง320 เมตรสปริงเกอร์จะอยู่ที่ประมาณ80 ชุดนะครับตอนนี้ทีมงานกำลังดำเนินงานการเคลื่อนย้ายท่อเมน2นิ้วแต่ละจุดแต่ละจุดและแต่ละโซนแต่ละโซนในการที่จะให้น้ำเข้าสู่ระบบสปริงเกอร์แต่ละโซนแต่ละโซนนะครับผม ปั๊มที่นี่เราใช้ปั๊ม3แรงหน้า2ส่งน้ำจาก ถังพักน้ำ3ใบก็คือ 6,000 ลิตรส่วนข้างบนนั้นอีก2ใบใบละ 2,500 ลิตรก็จะมาจูนเข้าหากันแล้วก็จะใช้ปั๊ม2แรง3แรงหน้า2ท่อเมนหลัก2นิ้วมาเป็นตัวขับเคลื่อนระบบน้ำเข้ามาที่สวนและเข้าระบบสปริงเกอร์ที่เราติดตั้งเอาไว้แล้วแต่ละจุดแต่ละจุดแต่ละโซนนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือรายการลุยถึงไร่ไปถึงสวนในช่วงบ่ายของวันนี้ทีมงานลุยถึงไร่ไปถึงสวนทดสอบระบบสปริงเกอร์นะครับพร้อมที่จะมอบงานส่งงานให้กับเจ้าของสวนเป็นสปริงเกอร์ขนาด 4x4 นะครับ360 องศาหมุนรอบตัวเองได้ ตอนนี้เราทดสอบแล้วเดี๋ยวเช็คหัวด้วยครับ อันไหนไม่หมุนหาอะไรเขี่ยหรือเปลี่ยนหัวได้ก็เปลี่ยนเลย จะได้มอบงานส่งงานให้เขาครับผม อันนี้เปิดแล้วนะครับแต่ละจุดแต่ละจุดพร้อมกันอันนี้1โซน จะอยู่ที่30 4แถว4แถว60หัวนะครับหัวละแถวละ15หัว ตุ๋ยห่านไหมฮะตุ๋ย ถึงนะครับ คุณจินมาดูเลยครับผม ตอนนี้เราจะมอบงานส่งงาน นะครับ โอเคนะ คนที่2ตัวแอร์เช็คหัวด้วย2หัว ข้างหลังท่านด้วย ตอนนี้ทีมงานลุยถึงไร่ไปถึงสวนทดสอบโซนที่2นะครับก่อนที่จะมอบงานส่งงานให้กับเจ้าของสวน หลายหัวเลยหลายหัวเลยเดินลงมาหน่อยแล้ว เอาลวดลงไปด้วยลวดลงไปด้วย ตอนนี้ทดสอบ เป็นน้ำพุอีกแล้ว เปียกหมดแล้วงานเนี่ย ตุ๋ยเดินลงมาหน่อย แถวตู้แอร์3-4หัวตรงกลางอีกด้วยครับผม ตอนนี้มอบงานส่งงานนะครับตัวไหนไม่ดีเปลี่ยนเลยครับหัว อันนี้โซนที่2นะครับโซนที่2เปิดพร้อมกันทีเดียวเลยตัวนี้อยู่ที่ประมาณ50หัวนะครับ50หัว เพราะเราต้องการความแรงของสปริงเกอร์ เพราะนั้นความถี่ก็จะถี่มากนิดหนึ่งระยะห่าง4 คูณ 4 เมตรครับ4 คูณ 4 เมตรนะครับ เช็คเลยนะครับเช็คเลยตอนนี้ทีมงานกำลังทดสอบ อันไหนไม่ดีให้เปลี่ยนหัวเลยครับก่อนที่จะมอบงานส่งงานให้กับเจ้าของสวนวันนี้เลยครับผม คนที่2ตัวแอร์เช็คหัวด้วย2หัว ข้างหลังท่านด้วย ตอนนี้ทีมงานลุยถึงไร่ไปถึงสวนทดสอบโซนที่2นะครับก่อนที่จะมอบงานส่งงานให้กับเจ้าของสวน หลายหัวเลยหลายหัวเลยเดินลงมาหน่อยแล้ว เอาลวดลงไปด้วยลวดลงไปด้วย ตอนนี้ทดสอบ เป็นน้ำพุอีกแล้ว เปียกหมดแล้วงานเนี่ย ตุ๋ยเดินลงมาหน่อย แถวตู้แอร์3-4หัวตรงกลางอีกด้วยครับผม ตอนนี้มอบงานส่งงานนะครับตัวไหนไม่ดีเปลี่ยนเลยครับหัว อันนี้โซนที่2นะครับโซนที่2เปิดพร้อมกันทีเดียวเลยตัวนี้อยู่ที่ประมาณ50หัวนะครับ50หัว เพราะเราต้องการความแรงของสปริงเกอร์ เพราะนั้นความถี่ก็จะถี่มากนิดหนึ่งระยะห่าง4 คูณ 4 เมตรครับ4 คูณ 4 เมตรนะครับ เช็คเลยนะครับเช็คเลยตอนนี้ทีมงานกำลังทดสอบ อันไหนไม่ดีให้เปลี่ยนหัวเลยครับก่อนที่จะมอบงานส่งงานให้กับเจ้าของสวนวันนี้เลยครับผม ท่านผู้ชมครับนี่อีกแปลงหนึ่งที่ทีมงานลุยถึงไร่ไปถึงสวนกำลังทดสอบอยู่ในขณะนี้นะครับเป็นอีกโซนหนึ่งที่ยิงมาระยะทางจากจุดที่เรายืนอยู่ในขณะนี้ไปถึงปั๊มมีระยะทางห่างถึง200 กว่าเมตรนะครับเพราะว่ามันอ้อมบนเนิน นะครับอ้อมบนเนิน ดูด้วยดูด้วยถ้าเช็คหัวสปริงเกอร์ด้วยครับ จะได้มอบงานส่งงานเลย อันไหนไม่หมุนไม่ดีให้เปลี่ยนหัว ตัวแอร์เดินเข้ามาเดินเข้ามา เดินเข้ามา ซ้ายมือท่านซ้ายมือท่าน เปลี่ยนเลยเช็คด้วย ปิดวาล์วก่อน เอาเดี๋ยวเขาไปจัดการให้ ตอนนี้เราทดสอบบนแถวเนินบนขอบนะครับลำเหมืองโซนที่เห็นอยู่ในขณะนี้เป็นหัวสุดท้ายท้ายสุดนะครับไม่ใช่หัวแถวนะครับเป็นปลายทางนะครับเป็นปลายทางตอนนี้เราลงบนเนิน ใครช่วยเดินบนเนินหน่อยแล้ว ตรงกลางด้านท้าย ตรงกลางด้านท้ายไม่หมุนนะครับ เห็นแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้ทดสอบในแปลงข้างนู้น ช่วงนี้ฝนตกด้วย นี่เปิดพร้อมกันทีเดียว40หัวนะครับบนเนินระยะความยาวอยู่ที่200กว่าเมตรนะครับ บนเนินสันขอบเมืองเหมืองนะครับ220กว่าเมตรอันนี้เราทดสอบบนเนินกันอยู่ก่อน นี่คือรายการลุยถึงไร่ไปถึงสวน ก่อนที่จะมอบงานส่งงานให้กับเจ้าของสวนช่วงบ่ายในวันนี้นะครับอยู่ที่อำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬในขณะนี้กับการดำเนินงานของทีมงานลุยถึงไร่ไปถึงสวนนะครับ